ครับไม่ขึ้น ดวนด้วย คนละตัวพี่ โอ้ข้างหน้าก็โดนครับ วิ่งวิ่ง โอ้ย ไปนู้นแล้วไปนู้นแล้ว โทษนะครับ
ตัวยังไง
ยัง ไปอีกแล้วพี่ไปอีกแล้วพี่ไปอีกแล้วพี่
แล้วบอกนะถ้าผมบอก เวียนรอบเรือเลย มาหัวเรือต่อแล้ว ลงมาละ
เรามาได้จ้างแล้วหมดหลอดแล้วเรามา ไปหัวป่ะบีไปหัว ไปหัวมันแล้ว ขึ้นมาสิ ไม่ต้องถามว่าคันอะไรนะครับ คันบิวครับคันบิว ค่ายเจซี PE 0.8 คันไมโครดีๆเลย เฮ้ยขาวๆอ่ะบี ไม่ใช่ช่อนอ่ะบี เป็นโฉมอ่ะบี ขาวๆอ่ะบี เอ๊ะหรือว่าจะเป็นตะคองอ่ะบี โฉมใหญ่ เห็นลูกมันแล้วเมื่อกี้ มาแล้วอ่ะบี โอ้โห โอ้โห บี
เยอะๆไปโหดอ่ะอันนี้โอ้
เอาเลยครับบี หวานเจี๊ยบอ่ะบี จากการยกกับกิโลได้ครับบี
ไมโคร